บทที่ 1340 สวีชิงเอ่ยออกมาอย่างสงบนิ่ง เขาคาดเดาคำตอบได้ตั้งนานแล้ว เพียงแต่หัวหน้าไม่ยอมบอกออกมาตรงๆ เขาจึงมิได้ซักไซ้ละเลียง หัวหน้าหัวเราะฮ่าฮ่า ถูกต้อง ข้าจะจำลองมันออกมาให้สมจริงที่สุดเท่าที่จะทำได้ บันทึกเป็นภาพนิมิตทิ้งเอาไว้ แล้วค่อยนำไปปรับแต่งในภายหลังเพื่อให้มันออกมาสมบูรณ์แบบ จากนั้นข้าจะใช้ดวงอาทิตย์เทียมทั้งหมดในเขตปกครองบูชาจันทร์ที่ข้าครอบครองอยู่ในยามนี้นำภาพนิมิตช่วงนี้ไปฉายประกาศให้ทั่วทุกพื้นที่ ดวงอาทิตย์เทียมเหล่านั้นดวงหนึ่งอยู่ในทะเลทราย ส่วนอีกสองดวงข้าปล่อยออกไปก่อนจะเข้ามาที่นี่ ยามนี้พวกมันแขวนอยู่บนม่านฟ้าของเขตปกครองบูชาจันทร์แล้ว และยังมีอีกหลายดวงที่ข้าลอบควบคุมไว้ลับๆ รอเพียงแค่การบันทึกภาพนิมิตที่นี่เสร็จสิ้น ก็สามารถเริ่มฉายได้ทันที ถึงตอนนั้นสรรพชีวิตในเขตปกครองบูชาจันทร์ไม่ว่าพวกเขาจะอยู่ที่ใด เพียงแค่เงยหน้าขึ้นก็จะได้เห็นทุกอย่างบนม่านฟ้า เสียงของหัวหน้าดังก้องไปทั่วสารทิศ ผสานกับเสียงคำรามของหลุมวนบนสวงสวรรค์ ก่อเกิดเป็นรัศมีอำนาจที่ไม่ธรรมดา สรรพชีวิตในเขตปกครองบูชาจันทร์ยามนี้ถูกปกคลุมด้วยความสิ้นหวัง พวกเขาต้องการความหวัง ต้องการรากเหง้าที่จะระเบิดพลังออกมา เนื้อหาที่เราบันทึกนี้แหละคือความหวังของพวกเขา และเป็นต้นกำเนิดแห่งการปลดปล่อยพลังของพวกเขาด้วย สวีชิงได้ยินดังนั้นก็เข้าใจอย่างกระจ่างแจ้ง จึงเอ่ยถามออกไป เพราะภาพนิมิตนี้จะทำให้พวกเขาล่วงรู้ว่าเทพเจ้ามิใช่ว่าจะสังหารมิได้และมิได้เป็นนิรันดร์เสมอไป นั่นแหละใช่เลย หัวหน้าแสดงสีหน้าคลั่งไคล้เห็นได้ชัดว่า ฉากนี้เขาเฝ้าจดจ่ออยู่ในใจมาเนิ่นนาน และเตรียมการมาอย่างมากมายเพื่อการนี้ ยามที่มันใกล้จะกลายเป็นความจริง จิตใจของเขาจึงตื่นเต้นพลุ่งพล่าน ศิษย์พี่ใหญ่การกระทำเช่นนี้ จุดประสงค์ของท่านคงมิได้มีเพียงอย่างเดียวกระมัง สวีชิงครุ่นคิดพลางมองไปทางหัวหน้า ยังคงเป็นศิษย์น้องเล็กที่รู้ใจข้าที่สุด ฮ่าฮ่าข้าทำเช่นนี้มีจุดประสงค์3ประการ ประการแรกข้าต้องการกระตุ้นปณิธานการต่อสู้ของสรรพชีวิตในบูชาจันทร์ พวกเราจะเขมือบกินมารดาสีชาติ หากอาศัยเพียงกำลังของพวกเรามันยากเกินไป ดังนั้นจึงต้องยืมพลังจากสรรพชีวิต เพื่อให้ประกายไฟเล็กเล็กสามารถลามเลียไปทั่วทุ่งหญ้า ประการ2ต่อเมื่อทำประการแรกสำเร็จข้าจึงจะสามารถรวบรวมแรงศรัทธาจากสรรพชีวิตให้มาจุติยังสถานที่ต้นกำเนิดภาพนิมิต ซึ่งก็คือที่แห่งนี้ แรงศรัทธานี้ข้ามีประโยชน์อย่างใหญ่หลวง ไว้เจ้าจะได้รู้ในภายหลัง ส่วนประการที่3เมื่อสรรพชีวิตจดจำภาพนี้ได้แล้ว มันจะเปรียบเสมือนการฝังเมล็ดพันธุ์ไว้ในใจของทุกคน และเหตุการณ์ที่มารดาสีชาติเคยถูกสังหารในอดีต คือความทรงจำที่มารดาสีชาติเคียดแค้นชิงชังที่สุดในส่วนลึกของหัวใจ เสี่ยวอาชิงก่อนหน้านี้เจ้าเคยสัมผัสเทพมาแล้ว เจ้าควรจะล่วงรู้ความสัมพันธ์ระหว่างความเป็นมนุษย์ และสภาวะเทพอย่างชัดเจนที่สุด และควรจะรู้ว่าเหตุใดมารดาสีชาติถึงหิวกระหาย เพราะมารดาสีชาติ นางมิได้สมบูรณ์แบบ หัวหน้าเลียริมฝีปาก พลางมองไปทางสวีชิง ความบ้าคลั่งในดวงตายามนี้ เข้มข้นถึงขีดสุด แม้แต่ในรูม่านตาของเขายังปรากฏเงาใบหน้า และกลิ่นอายแห่งความหิว กระหาย ก็แผ่ซ่านออกมาจากตัวหัวหน้าอย่างควบคุมมิได้ สวีชิงพยักหน้าเอ่ยอย่างสงบ ข้าเคยสัมผัสมาและเคยคาดเดาว่ามารดาสีชาติ อาจจะบรรลุความสมดุลในระดับหนึ่ง ทว่าท้ายที่สุดแล้ว นางมิได้สมบูรณ์แบบจริงๆ มิ เช่นนั้น หากความเป็นมนุษย์ถูกลบเลือนไปจนหมดสิ้น นางย่อมมิมีความรู้สึกหิวกระหายอีกต่อไป หัวหน้ายิ้มออกมาเป็นรอยยิ้มที่แฝงความดุร้ายจนแม้แต่โยจิงยังต้องใจสั่นสะท้าน ดังนั้นสิ่งที่เราต้องทำคือการทำลายความสมดุลนั้น ข้าจะใช้มหาเวทบูชาฟ้าส่งภาพนิมิตนี้เข้าไปในจิตสำนึกของนางในวินาทีที่นางจุติมาในอีกไม่ช้า ใช้ความทรงจำที่นางเกลียดที่สุดไปปลุกความเป็นมนุษย์ของนางขึ้นมา เพราะอย่างไรเสีย อารมณ์ ก็คือการแสดงออกอย่างหนึ่งของความเป็นมนุษย์ ใช้สิ่งนี้เป็นไม้คานงัดเพื่อทำให้ความเป็นมนุษย์และสภาวะเทพของนางปั่นป่วนวุ่นวายไปทั้งหมด เมื่อถึงเวลานั้นมารดาสีชาติจะบ้าคลั่งและเมื่อความสมดุลของนางถูกทำลาย นางย่อมจะมีช่องโหว่ และนี่เป็นเพียงแค่ส่วนหนึ่งในกลยุทธ์มากมายของข้า เมื่อทุกส่วนประกอบกันครบถ้วนแล้ว มารดาสีชาติ บางทีอาจจะถูกสังหารได้อีกครั้งจริงๆ เป็นอย่างไรเสี่ยวอาชิงศิษย์พี่ใหญ่ของเจ้าคนนี้เก่งกาจมากเลยใช่ไหม หัวหน้าเอ่ยอย่างภาคภูมิ สวีชิงเลื่อมใสจากใจจริงประสานมือคารวะหนึ่งครั้ง เมื่อเห็นเช่นนั้น หัวหน้าก็ยิ่งลำพองใจหัวเราะร่าพลางเดินไปหาหนิงเหยียน ยกมือตบฉาดหนึ่งเสียงดังสนั่นจนหนิงเหยียนและหลี่โยเฟยต่างกระอักเลือดออกมาและค่อยๆฟื้นคืนสติจากการสลบสลาย เสี่ยวหนิงหนิงนี่คือบทละครของเจ้าข้าให้เวลาหนึ่งก้านธูปจดจำให้ครบทุกรายละเอียดบทที่เจ้าต้องแสดง ก็คือจู่จ่ายแห่งเขตปกครองบูชาจันทร์ หนิงเหยียนได้ยินดังนั้นทั่วร่างก็สั่นสะเทือน ส่วนอู่เจี้ยนหวู่เริ่มร้อนรนรีบผลักทายาทตรงหน้าออกไปแล้ว มองหัวหน้าด้วยสายตาเปี่ยมด้วยความหวัง หัวหน้าสะบัดมือวูบหนึ่งหยกบันทึกคำพุ่งตรงไปยังอู่เจี้ยนหวู่ เสี่ยวเจี้ยนเจี้ยนเจ้าคือพี่น้องที่ดีของข้ามี หรือข้าจะมิรู้ความฝันของเจ้า วันนี้ข้าจะเติมเต็มให้เจ้ามารับบทเป็น จักรพรรดิโบราณซวนโย อู่เจี้ยนหวูตื่นเต้นจนตัวสั่น นี่คือเป้าหมายสูงสุดในชีวิตของเขา แม้ในความเป็นจริงจะทำมิได้ทว่าการได้ทำให้สำเร็จในละครสำหรับเขาก็มีความหมายมหาศาลยิ่งคิดว่าจะมีผู้ชมมากมายเพียงใด จิตใจของอู่เจี้ยนหวูก็พลุ่งพล่านถึงขีดสุด หัวหน้าตบไหล่อู่เจี้ยนหวูส่งสายตาให้กำลังใจไปครั้งหนึ่ง ก่อนจะหันไปมองโยจิง พี่โยตามข้อตกลงก่อนหน้านี้ ท่านตกลงที่จะรับบทเป็นมารดาสีชาติ ดวงตาโยจิงแฝงไปด้วยความชิงชัง นางแค่นเสียงเย็นชาครั้งหนึ่ง เอามา หัวหน้ารีบส่งหยกบันทึกคำให้ยื่นส่งถึงมือโยจิงอย่างนอบน้อม จากนั้นจึงหันมามองสวีชิงขยิบตาพลางยิ้มออกมา เสี่ยวอาชิงบทของเจ้าพิเศษหน่อยนะ เจ้ามิได้แสดงเป็นคนแต่แสดงเป็นเลือด ใช้อำนาจปกครองของเจ้าไปย้อมเลือดที่พุ่งกระเซ็นออกมาตอนที่มารดาสีชาติถูกบั่นคอ มันจะสมจริงยิ่งกว่าสิ่งใด สวีชิงทำสีหน้าเรียบเฉยจ้องมองไปที่หัวหน้า หัวหน้ากระแอมไอออกมาทีหนึ่ง แต่เห็นแก่ที่เจ้าเป็นศิษย์น้องเล็กของข้า ข้าจะเพิ่มอีกบทให้เจ้าแล้วกัน ขุนนางสวรรค์ประจำท่านสังหารเทพเป็นอย่างไร กองถ่ายภาพนิมิต สังหารเทพเริ่มต้นขึ้นแล้ว บทบาทถูกแจกจ่ายครบถ้วน หนิงเหยียนเป็นจู่จ่าย อู่เจี้ยนหวูเป็นจักรพรรดิโบราณ โยจิงเป็นมารดาสีชาติ และสวีชิงเป็นทั้งโลหิตและขุนนางสวรรค์ บทที่ 1341 ละครที่ร้อนแรงที่สุดในดินแดนบูชาจันทร์ เมื่อสิ้นคำกล่าวของหัวหน้าอู่เจี้ยนหวูก็เชิดหน้าขึ้นในใจ รู้สึกผ่อนคลายและอิ่มเอมอย่างบอกมิถูก เขาได้สัมผัสถึงความเหนือระดับอย่างที่ไม่เคยเป็นมาก่อน จากการจัดสรรบทบาทในครั้งนี้ จึงแอบร่ายบทกวีอยู่ในใจ เอ้อหนิวโลดเต้นมือไม้สกปรกห้าคุณธรรม รวมกันมักมีหนึ่งใจดี แม้เขามิได้ร่ายบทกวีนี้ออกมาทว่ามันกลับแสดงออกผ่านทางสีหน้าอย่างชัดเจน เมื่อหัวหน้าเห็นเข้าก็ส่งรอยยิ้มชื่นชมกลับไปให้ครั้งหนึ่ง และเมื่อเห็นว่าทุกคนต่างมีบทบาทของตนเองแล้ว หลิงเอ๋อก็มุดออกมาจากคอเสื้อของสวีชิง จ้องมองไปยังหัวหน้าพร้อมส่งเสียงเรียกร้องด้วยความคาดหวัง พี่ชายเอ้อหนิวแล้วข้าล่ะเจ้าคะข้าล่ะ เจ้าน่ะหรือ ก็ต้องเป็นคู่รักตัวน้อยของขุนนางสวรรค์อย่างไรเล่า หัวหน้าเอ่ยออกมาทันที โดยมิลังเล หลิงเอ๋อพลันยิ้มแก้มปริด้วยความพึงพอใจยิ่งนัก แล้วก็เจ้าหนูหลี่เจ้าคอยตามเสี่ยวหนิงหนิงไว้บทของเจ้าคือขันทีผู้ประกาศองค์การของจักรพรรดิโบราณ หลี่โยเฟยโยมิ มีข้อเรียกร้องใดๆเกี่ยวกับบทบาทของตน โดยเฉพาะเมื่อเห็นสวีชิงยังไปรับบทเป็นอุปกรณ์ประกอบฉาก เขายิ่งมิกละเอ่ยปากมากความรีบพยักหน้ารับคำทันที แล้วท่านเล่า สวีชิงเอ่ยถามอย่างราบเรียบ ข้าน่ะหรือ ฮ่าฮ่าข้าแก่แล้วไม่อยากออกหน้ากล้องหรอก โอกาสที่จะได้โดดเด่นเช่นนี้ข้ายกให้พวกเจ้าที่เป็นคนหนุ่มสาวดีกว่า พวกเจ้าคือเสาหลักแห่งอนาคตส่วนข้าน่ะ ขอทำหน้าที่บริการพวกเจ้าอยู่เบื้องหลังก็พอ หัวหน้าวางท่าทางราวกับผู้ตัดพ้นกิเลสทางโลก พลางส่งหยกบันทึกบทละครให้แก่ทุกคน ในบรรดาคนทั้งหมด อูเจี้ยนหวู่คือคนที่อ่านบทอย่างตั้งใจที่สุด เขาจดจำซ้ำไปซ้ำมาหลายต่อหลายรอบ พร้อมกับบ่มเพาะอารมณ์อยู่ในใจ ส่วนหนิงเหยียนเองดูเหมือนจะถูกดึงดูดด้วยเนื้อเรื่อง แม้ความตั้งใจจะมิเท่าอูเจี้ยนหวู่ทอว่าก็นับว่ามิเลว ทว่าทางด้านโยจิงนั้นต่างออกไป นางเพียงปลายตามองค์ครั้งหนึ่งก็ขั้นเสียงเย็นชา แล้วก้มหน้าตบหน้าโคมไฟหนังมนุษย์ต่อไป มิรู้ว่าเป็นเพราะการระบายเจตจำนง สังหารภายในใจ หรือเป็นเพราะผิวสัมผัสของโคมไฟใบนั้น มันดีเกินไป นางถึงรู้สึกว่าการกระทำนี้ช่างทำให้ใจเป็นสุขเหลือเกิน หัวหน้ามิได้ใส่ใจการกระทำของโยจิง เขามองดูทีมงานตัวน้อยที่เขาจัดเตรียมไว้อย่างพึงพอใจ ทั้งตื่นเต้นและคาดหวังต่อสิ่งที่จะทำต่อไปเป็นอย่างยิ่ง ทุกคนตั้งใจอ่านบทให้ดีนะ ถึงเวลาสรรพชีวิตในเขตปกครองบูชาจันทร์ทั้งหมด จะได้เห็นพวกเจ้า อีกสักครู่ข้าจะแต่งหน้าให้ และชุดย้อนยุคโบราณข้าก็ได้ความอนุเคราะห์จากพี่โยเตรียมไว้ให้พร้อมแล้ว อู่เจี้ยนหวู่พยักหน้าอย่างแรงหนิงเหยียนเองก็เริ่มตั้งใจมากขึ้น มีเพียงสวีชิงที่มีสีหน้าปกติเช่นเดิม นั่นเป็นเพราะบทของเขานั้นเรียบง่ายเหลือเกิน มิมีบทพูด แม้แต่คำเดียวและแทบมิมีเนื้อหาใดๆ เพียงแค่ในวินาทีที่มารดาสีชาติถูกบั่นคอ เขาต้องปลดปล่อยโลหิตออกมาก็เท่านั้น เพราะบทแรกที่สวีชิงได้รับคือ โลหิต ส่วนบทขุนนางสวรรค์ประจำท่านสังหารเทพนั้น ก็มิมีบทพูดเช่นกันสิ่งที่เขาต้องทำคือเนื้อดาบฟันฉับลงมา บอกว่าเป็นขุนนางสวรรค์ทว่าแท้จริงแล้วก็คือ เพชฌฆาตดีๆนี่เอง สวีชิงจึงเบนความสนใจไปที่ซากแท่นบูชาที่แตกหักแห่งนี้มากกว่า ที่แห่งนี้มีกลิ่นอายบรรพกาลเข้มข้นยิ่งนัก ร่องรอยการกัดกร่อนจากกาลเวลาปรากฏให้เห็นอยู่ทุกหนแห่ง มันทำให้สวีชิงนึกถึงศาลเจ้าในวิหารที่นั่นก็แฝงไว้ด้วยความรู้สึกผ่านร้อนผ่านหนาวมานับศตวรรษเช่นนี้ มิรู้ว่าที่แห่งนี้จะสามารถทำให้คนเกิดความรู้แจ้งได้หรือไม่ สวีชิงครุ่นคิดพลางปล่อยใจให้ล่องลอยไป และเพื่อให้ทุกคนเข้าใจบทบาทของตนเองได้ดียิ่งขึ้น ในฐานะผู้กำกับการแสดงในครั้งนี้ หัวหน้าจึงรู้สึกว่าจำเป็นต้องอธิบายให้กระจ่างแจ้ง เพื่อให้ทุกคนเข้าถึงบทบาทได้ง่ายขึ้น เขาจึงกระแอมไอออกมาทีหนึ่งเดินไปข้างหน้า แล้วทะยานกายขึ้นไปยืนบนโขดหินที่แตกหัก จ้องมองลงมาเบื้องล่าง ทุกท่าน การแสดงในครั้งนี้เราจะแบ่งออกเป็นสองฉาก พวกเจ้าอ่านบทในมือแล้วก็น่าจะเข้าใจภารกิจของตนเองดี ฉากแรกมีชื่อว่า มารดาอสูรป่วนปฐพี หัวหน้าเอ่ยด้วยอารมณ์พลุ่งพล่าน ซุ้มเสียงดังก้องกังวาน สวีชิงมิได้สนใจเขานักเขาจ้องมองไปยังหินที่แตกหักของแท่นบูชา สัมผัสอย่างเงียบเชียบ รับรู้ถึงความเก่าแก่ของกาลเวลา ขณะที่เสียงของหัวหน้าในยามนี้ คล้ายจะลอยล่องผ่านกาลเวลามาเป็นระยะ เรื่องราวนี้เล่าถึงมารดาสีชาติ ยามที่ยังมิได้จุติเป็นเทพ นางช่างหยิ่งพยองพองขนก่อความวุ่นวายไปทั่วโลก โบราณสังหารผู้คนไปแปดทิศจนในที่สุด จูจ่ายมิอาจทนดูได้ จึงลงมือสยบนาง แน่นอนว่าที่นี่จำเป็นต้องมีเสียงบรรยายประกอบ ซึ่งส่วนนี้ข้าจะเป็นคนบรรยายเอง เมื่อภาพนิมิตปรากฏจะเป็นฉากที่จูจ่ายปรากฏกายขึ้นระหว่างฟ้าดิน พื้นหลังจะถูกตกแต่งอย่างตระการตา มีว่าจะเป็นสุริยันจันทราดาราลมฝน อัศนีบาท สรุปคือ มหาเวทนับมิถ้วนจะก่อเกิดแสงสีตระการตา ดูลึกลับ งดงามยิ่งนักส่วนนี้ข้าจะจัดการเอง ขณะที่เอ่ยไปหัวหน้าก็แสดงสีหน้าลิงโลดเห็นได้ชัดว่าเขาเข้าถึงบทบาทไปก่อนใครเพื่อนแล้ว ส่วนในห้วงความคิดของสวีชิงจากการสัมผัสรับรู้นี้ก็เริ่มปรากฏภาพนิมิตลางๆขึ้นมาเช่นกัน จากนั้นภายใต้สภาพแวดล้อมเช่นนี้จะต้องเน้นย้ำถึงความแข็งแกร่งและยิ่งใหญ่ของจูจ่าย เขาจะยืนอยู่ภายใต้ม่านฟ้าตะโกนบริพาทความผิดบาป9ประการของมารดาสีชาติ ส่วนมารดาสีชาตินั้นท่าทางยโสโอหัง น่ารังเกียจถึงขีดสุดถึงขนาดคิดจะเขมือบกินจูจ่ายเข้าไป ดังนั้นจูจ่ายจึงสะบัดฝ่ามือเดียวซัดมารดาสีชาติจนบาดเจ็บสาหัสทั้งยังจับกุมนางได้สดๆ จุดนี้ต้องแสดงให้เห็นถึงรัศมีอำนาจไร้เทียมทานของจูจ่าย เสี่ยวหนิงหนิง เจ้าต้องเข้าถึงความรู้สึกของจูจ่ายให้ดี ท่านผู้อาวุโสท่านนั้นคือบุคคลระดับราชัน ดังนั้นเจ้าลองนึกถึงผู้ยิ่งใหญ่ที่เจ้าเคยพบเจอในความทรงจำดู ข้าเชื่อมั่นในตัวเจ้าเจ้าทำได้แน่นอน หัวหน้าส่งสายตาให้กำลังใจไปยังหนิงเหยียน ในหัวของหนิงเหยียนพลันปรากฏภาพของบิดาตนเองขึ้นมา เขาจึงพยักหน้าตอบรับ ส่วนพี่โย หัวหน้าจ้องมองไปยังโยจิง โยจิงปลายตามองกลับมาอย่างเย็นชา หัวหน้ายิ้มออกมาเล็กน้อยน้ำเสียงแปรเปลี่ยนเป็นอ่อนโยนลง บทเรียนการแสดงเริ่มต้นขึ้นแล้ว หนิงเหยียนจะสวมบทจูจ่ายที่ดูสง่างามเหมือนบิดาของเขาได้หรือไม่ และโยจิงจะยอมรับบทมารดาอสูรที่น่ารังเกียจได้นานแค่ไหน บทที่ 1342 พี่โยครับ บทนี้ผมคงไม่ต้องพูดอะไรมาก แต่การรับบทเป็นมารดาสีชาติจันทราแดงสำหรับพี่นั้นอาจจะยากไปสักหน่อย เพราะนางทั้งชั่วร้ายและอัปมงคล นั่นคือสันดานของนางแต่มิใช่ของพี่ พี่โยพื้นเพเป็นคนสันดานดี จิตใจงาม ดังนั้นผมว่าพี่แค่แสดงให้ตรงข้ามกับนิสัยจริงของพี่ ก็ถือว่าเป็นการแสดงที่เข้าถึงบทบาทที่สุดแล้วครับ โยจิงแค่นยิ้มเย็นชา หัวหน้าคลิปตาพลางกล่าวต่อ จากนั้นคือฉากที่สองซึ่งเป็นช่วงไคลแม็กซ์ของละครเรื่องนี้ เรื่องราวเล่าถึงตอนที่มารดาสีชาติ ถูกจูจ่ายจับกุมมาที่นี่ ไม่ว่านางจะดิ้นรนเพียงใดก็ไร้ผล ถูกสยบไว้อย่างโหดเหี้ยม ตรงนี้ต้องมีมหาเวทประกอบฉากทั้งฟ้าดิน แปรปรวน ลมเมฆคลั่งไคล้แปดทิศกึกก้องสรุปคือต้องมีรัศมีอำนาจสะเทือนเลื่อนลั่น ภายใต้บรรยากาศนี้ในภาพคือมารดาสีชาติ ถูกบังคับให้คุกเข่าต่อหน้าจูจ่าย จากนั้นจูจ่ายจะประสานมือคารวะต่อสวงสวรรค์ ทูลเชิญจักรพรรดิโบราณเสียนโย ร่างจำแลงของจักรพรรดิโบราณจะจุติลงมา ขันทีเริ่มประกาศองค์การสวรรค์ บรรยากาศต้องจัดเต็มทุกอย่าง หัวหน้าทุ่มเทแรงกายแรงใจอย่างยิ่ง เห็นได้ชัดว่าเขาขัดเกลาบทนี้มาอย่างทะลุ ปรูโปร่ง ยามที่เขากำลังร่ายยาวอยู่นั้น ร่างของสวีชิงพลันสั่นสะท้าน เมื่อภาพในหัวเริ่มก่อร่างสร้างตัว เขาก็สัมผัสได้ลางๆว่าที่แห่งนี้เริ่มมีสายลมพัดผ่าน นำพาซุ้มเสียงซุบซิบ กระซิบกระซาบ จากยุคบรรพกาลมาด้วย สวีชิงฟังมิออกว่าเป็นเรื่องอะไร มีเพียงเสียงของหัวหน้าที่ยังคงดังก้อง จากนั้นจู่จ่ายจะรับราชโองการแล้วยกมือขึ้น สวีชิง เจ้าในฐานะขุนนางสวรรค์ประจำแท่นสังหารเทพ ในตอนนั้นต้องชูเพชฌฆาตขึ้นแล้วฟันฉับลงมา แต่จำไว้นะ บทที่เจ้าแสดงเป็นโลหิตตอนปล่อยออกมาต้องดูเป็นธรรมชาติหน่อย แม้จะคลาดเคลื่อนจากเหตุการณ์จริงไปบ้าง แต่ก็ช่วยไม่ได้ เพราะพวกเรามิอาจจำลองมหาเวทของจูจ่ายที่ใช้นภาเป็นดาบพิภพ เป็นแท่นสุริยันจันทรา เป็นตัวเชื่อม รัศมีอำนาจนั้นยิ่งใหญ่เกินไปยามนี้จึงทำได้เพียงเท่านี้ หัวหน้ารู้สึกเสียดายในใจ เขาก็อยากจะแสดงมหาเวทของจูจ่ายออกมาให้โลกตะลึงทว่านั่นคือพลังระดับจูจ่าย หากระดับชั้นยังไปมิถึงย่อมยากจะแสดงออกมาให้สมบูรณ์แบบได้ ถ้าพวกท่านปู่ซื่อจื่อยอมช่วยก็คงจะดี หัวหน้ากวาดสายตาไปรอบๆ แต่ไม่เห็นเงาร่างของพวกท่านปู่ท่านย่า จึงได้แต่เก็บงำความคิดแล้วหันไปหาโยจิง พี่โยจำไว้นะครับ ตอนถูกตัดหัวต้องแสดงความแค้นอย่างรุนแรงออกมาตรงนี้ แค่ข้าเห็นหน้าเจ้าข้าก็แค้นถึงขีดสุดแล้ว โยจิงจ้องหน้าหัวหน้าพลางเอ่ยแทรกด้วยน้ำเสียงเย็นเยือก หัวหน้าขยิบตาปริบๆไม่กล้าต่อความยาวสาวความยืดเข่าถอยหลังไป2-3 ก้าวแล้วมองไปที่อู่เจี้ยนวู เสี่ยวเจี้ยนเจี้ยนเจ้าแสดงเป็นตัวเองนั่นแหละดีที่สุด เสี่ยวอาชิงเจ้า เจ้าทำอะไรน่ะ หัวหน้ามองสวีชิงด้วยความประหลาดใจ เมื่อสังเกตเห็นว่าสวีชิงคล้ายกำลังจะเข้าสู่ภาวะรู้แจ้ง จึงรีบเตือนเบาๆด้วยความตกใจ เสี่ยวอาชิงที่นี่จะซีซัวรู้แจ้งมิได้นะ สวีชิงพยักหน้า หัวหน้าถามด้วยความสงสัย เจ้าสัมผัสอะไรได้งั้นหรือ ได้ยินเสียงกระซิบซาบนิดหน่อยครับ สวีชิงเงยหน้ามองไปไกลๆ หัวหน้าอึ้งไปครู่หนึ่งในใจปั่นป่วนพลางคิดว่านี่มันพรสวรรค์ระดับไหนกันเนี่ย จึงกระแอมไอออกมา งั้นเจ้า ต่อไปเถอะ พูดจบเขาก็ไม่รบกวนสวีชิงอีกหัวหน้าสูดลมหายใจเข้าลึกยกมือทั้งสองข้าง ขึ้นดวงตาเป็นประกายแห่งความคาดหวัง ตะโกนลั่น ประจำตำแหน่ง การซ้อมใหญ่ละครสังหารเทพครั้งที่หนึ่งเริ่มได้ อู่เจี้ยนวูเข้าถึงบทบาททันที เขายืนเอามือไพล่หลังหลี่โยเฟยรีบวิ่งเข้ามาต่อบทกับเขา ข้างๆกันนั้นหนิงเหยียนทะยานขึ้นสู่ท้องฟ้าก้มมองโยจิงด้วยสายตาที่พยายามเลียนแบบท่วงท่าของบิดาตนเอง สีหน้าเริ่มเคร่งขรึม รัศมีอำนาจเริ่มแผ่ออกมาตามธรรมชาติ นางปีศาจ โยจิงเงยหน้าขึ้นจ้องมองหนิงเหยียนด้วยสายตาเย็นเยือก รัศมีอำนาจที่หนิงเหยียนเพิ่งจะสร้างขึ้นมาพังทลายลงทันทีภายใต้สายตานั้น คัด หัวหน้าเริ่มร้อนรน เสี่ยวหนิงหนิงอารมณ์เจ้าไม่ได้เอาใหม่ การซ้อมใหญ่ดำเนินต่อไปทุกคนต่างทุ่มเทอย่างหนัก มีเพียงหนิงเหยียนที่เกิดข้อผิดพลาดซ้ำแล้วซ้ำเล่า จนสุดท้ายหัวหน้าไม่มีทางเลือก ต้องขอให้สวีชิงช่วยออกหน้า สวีชิงเดินออกมาด้วยสีหน้าเรียบเฉยในขณะที่ยังอยู่ในภาวะรู้แจ้ง เขายืนอยู่บนท้องฟ้าก้มมองโยจิง ภายใต้สายตาของเขาโยจิงถึงกับขมวดคิ้วแววตาแฝง ความเคร่งเครียดในใจรู้สึกถึงความกดดันอย่างประหลาด หนิงเหยียนเฝ้าสังเกตและเรียนรู้การแสดงสีหน้าจากสวีชิง จนในที่สุดการแสดงก็เริ่มดูดีขึ้นกว่าเดิมเล็กน้อย หัวหน้ามองภาพเหล่านั้นพลางทอดถอนใจในใจ ความจริงนี่มิใช่บทละครที่สมบูรณ์ ในบทดั้งเดิมของเขายังแฝงไปด้วยเรื่องราวความรักความแค้นและเส้นทางอารมณ์อีกมากมาย ทว่าเมื่อนึกถึงว่าท่านปู่ซื่อจือและพวกพ้องอยู่แถวนี้ หากเห็นเขาไปแต่งเรื่องราวของพระบิดาของพวกเขาเข้า หัวหน้ากังวลว่าตนเองอาจไม่มีโอกาสได้ถ่ายทำต่อจนจบ เขาจึงได้แต่ยอมแพ้ยามที่เห็นว่าหนิงเหยียนยังขาดความเฉียบคมไปบ้าง หัวหน้ากำลังจะก้าวออกไปชี้แนะ ทว่าในตอนนั้นเอง เสียงแท่นเย็นชาเสียงหนึ่งดังมาจากฟากฟ้า เข้าสู่จิตใจของทุกคนทำให้ร่างและวิญญาณของกลุ่มคนที่กำลังซ้อมละครอยู่ถึงกับสั่นสะท้าน พวกเจ้าทำอะไรเลอะเทอะกันเนี่ย สิ้นเสียงคำรามประดุจสายฟ้าฟาดเงาร่างของพวกท่านปู่ซื่อจื่อก็ปรากฏขึ้นบนท้องฟ้า ท่านยาห้ามีสีหน้าเรียบเฉย ท่านป้าหมิงเหมยขมวดคิ้วส่วนท่านปู่แปดยืนกอดอกพลางแค่นยิ้มเย็นชาให้เฉินเอ้อหนิว สวีชิงก้มหน้าคารวะต่อสวงสวรรค์ ท่านปู่ครับ หัวหน้ารีบปั้นหน้าประจบประแจงกำลังจะอธิบายทว่าซุ้มเสียงทรงอำนาจของท่านปู่ซื่อจื่อก็ดังขึ้น การแสดงของพวกเจ้ามันผิดทั้งหมด สวีชิงเจ้าไม่ต้องไปแสดงเป็นโลหิต หรือขุนนางสวรรค์อะไรนั่นแล้ว เจ้าไปนั่งในซากแท่นบูชานั่นสัมผัสเจตจำนง สังหารที่ยังหลงเหลืออยู่บนแท่นสังหารเทพเสีย สิ่งนี้มีประโยชน์ต่อการฝึกตนของเจ้ามหาศาล หากเจ้าสามารถสัมผัสได้ถึงเศษเสี้ยวของเจตจำนง สังหารแห่งแท่นสังหารเทพที่นี่ ก็นับว่าเจ้าได้รับวาสนาอันยิ่งใหญ่ มิเสียแรงที่มา แน่นอนว่าทุกอย่างขึ้นอยู่กับพรสวรรค์ของเจ้า ว่าจะสัมผัสได้มากน้อยเพียงใด สวีชิงได้ยินดังนั้นดวงตาก็ทอประกายประหลาด เขาก้มรับคำแล้วตรงไปยังแท่นบูชาเบื้องหน้าทันที เขาอยากจะไปสัมผัสมันตั้งนานแล้ว ยามนี้รีบเข้าไปนั่งขัดสมาธิท่ามกลางซากหิน หลับตาลงเพื่อเริ่มสัมผัสกลิ่นอายที่นี่ ส่วนเจ้าไปแสดงเป็นขุนนางสวรรค์ปกติ เจ้าเป็นองครักษ์พิทักษ์ร้านยาอยู่แล้วไม่ใช่หรือ ก็แสดงเป็นตัวเองไปนั่นแหละ ท่านปู่ซื่อจื่อชี้ไปที่หัวหน้า หัวหน้าหดหัวลงด้วยความไม่เต็มใจ ทว่ามิกล้าแสดงออกทางสีหน้า รีบวิ่งไปรับหน้าที่แทนตำแหน่งของสวีชิงทันที พวกเจ้าทำต่อไปข้าจะปรับปรุงบทให้เอง สิ้นคำกล่าวร่างของท่านปู่ซื่อจื่อก็ร่อนลงมา นั่งลงข้างๆ พร้อมกับท่านป้าหมิงเหมย และคนอื่นๆ ภายใต้สายตาของพวกเขาทุกคนต่างตัว สั่นงันงก เริ่มต้นการซ้อมใหญ่อีกครั้ง และคราวนี้คนที่สั่ง คัด มิใช่หัวหน้าอีกต่อไป แต่เป็นท่านปู่ซื่อจื่อ ภายใต้การบัญชาของเขาบทละครและบทพูดดั้งเดิม ถูกปรับเปลี่ยนไปจนสิ้น ทุกคนเริ่มเข้าถึงบทบาทมากขึ้นเรื่อยๆ จนภาพนิมิตในความทรงจำของท่านปู่ซื่อจื่อ เริ่มถูกหวนคืนกลับมาทีละน้อย ส่วนเรื่องเทคนิคประกอบฉากย่อมสมจริงยิ่งกว่าที่หัวหน้าทำเองหลายเท่าตัวนัก ขณะที่เฝ้าดูแววตาของท่านปู่ซื่อจื่อและอีกสี่ท่านต่างก็ฉายแววแห่งการระลึกถึงอดีต มีเพียงสวีชิงที่อยู่นอกการแสดง เขานั่งขัดสมาธิอยู่ท่ามกลางซากแท่นบูชา สัมผัสกลิ่นอายที่นี่อย่างเงียบเชียบ กาลเวลาไหลผ่านไป สวีชิงเริ่มสัมผัสได้ลางๆถึงสายลมที่พัดมาจากความว่างเปล่า ปะทะเข้าร่างกายตกสู่ก้นบึ้งของหัวใจก่อเกิดเป็นระลอกคลื่นสั่นไหวอย่างต่อเนื่อง ละครฟอร์มยักษ์มีผู้กำกับตัวจริงลงมาคุมงานเองแล้ว สวีชิงจะสามารถสัมผัสเจตจำนงสังหารของแท่นสังหารเทพและบรรลุวิชาใหม่ได้หรือไม่ และละครที่ถูกปรับปรุงโดยคนในเหตุการณ์จริงจะออกมาน่าสะพรึงกลัวเพียงใด โปรดติดตามตอนต่อไป